ครับสวัสดีครับวันนี้ พบกับช่องห่อข้าวใหญ่เช่นเดิมเช่นเคยครับผม นะครับเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ อากาศครึ้มฝน มาแล้วครับมืดตึ๊บเลย โอ้ คุณครับเบิ่ง ดำปึ๊ดมาเลยพุ่น ป๊าด ไว้ออกไป ถ่ายคลิป ทั้งเขา ให้พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกับไปบ่ได้แล้วครับตอนนี้ มืดตึ๊บมาเลยครับพุ่น โอ้ น่าย้านอีหลีครับมา มืดเลย อืม ครับมาเบิ่ง บรรยากาศ ตอนสายๆ หายางมาเบิ่ง ถนนหนทาง ตะลุงตลาดนัดครับ เป็นจั่งใด ครับเบิ่งดูโอ้พู้นน่ะ มืดมาเลย อืม สิไปเบิ่งหม้องใดก็ไปบ่ได้ครับตอนนี้มืดมาแล้ว ตอนนี้ ทาง เฮ็ดสร้างถนนก็เฮ็ดถนนครับซ่อมถนนไปเรื่อยครับตอนนี้ให้สัญจรไป อ้ายเหลี่ยมมาแล้วครับเป็นตาย้านแท้ โอ้ นี่ครับ มืดตึ๊บเลยครับ กำลังเฮ็ดถนนใหม่ครับซ่อมถนน จะได้สัญจรไปมาสะดวกครับเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้รถหลายอีหลีครับ โอ้ถ่ายคลิปจบบ่น้อพี่น้องเอ้ย เสียงคือ ฟ้าฝนคือร้องครึมๆครึมๆมาแท้น่ะ เฮ็ดถนนใหม่ครับลอกคลองเฮ็ด ไอ้ทางน้ำใหม่ครับ ร้านกาแฟสดก็มีครับ ครับเบิ่ง มืดตึ๊บมาเลย พู้นน่ะ กาแฟครับร้านกาแฟสดใกล้ๆครับสะดวกสบาย หม้องอยู่หม้องเซา อันนี้ก็เป็น ร้าน โชห่วยทุกอย่างมีทุกอย่างครับอยู่ในนี่ครับ มีสากกะเบือยันเรือรบ นี่ครับทุเรียน ทุเรียนทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะครับ มีเงินก็ซื้อได้ครับบ่มีเงินเงินก็บ่มีเงินก็ซื้อบ่ได้ครับแต่ได้เบิ่งย่างไปดมกลิ่นเอา อันนี้ก็เป็นตลาดครับเป็นตลาด เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับตอนฝน ฝนสิตก อยู่การอยู่การเต้าการอยู่การกินครับ นี่ผลไม้แตงโม โอ้ยลมแรงเลย โอ้ เอาแค่นั้นจะเป็นบ่ได้เด้อ
แต่ก่อนมันเปลี่ยนเบอร์ได้เดี๋ยวมันเปลี่ยน
เฮ็ดจั่งใด
ฮะ มาเสียปัดมา
บักม่วง แตงโมบักม่วงบักม่วง ครับ นี่ครับบรรยากาศถนนเฮ็ดไป
เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้มันเสียแค่สิบห้าบาทใช่ไหม
อืม
มันต้องเหลือแปดสิบห้าใช่ไหม
มีแต่ปลาได้ตังค์นะครับ
หนูว่ามันมีมันมีหนูว่ามันมีเศษสิบห้าบาท แย่เมื่อวานเมื่อเมื่อวานไม่มีหนูก็เลยโยกไปใส่อันนั้นอันนั้น แล้วแล้วทีนี้เพราะว่ามันเหลือบาทมันเหลือแค่อันเดียวไม่เป็นไร แล้ววันนี้เขากดปุ๊บ กดออกมาได้แค่ ร้อยเดียว หกหักสิบห้าบาทมันก็ต้องเหลือประมาณแปดสิบห้าแต่วันนี้มันมันคือมีหกสิบห้าบาท
เงินทองลืมลืมไปดิ
บ่ เฮ็ดจั่งใด ไอ้นี่มาเมื่อวานนี่ มื้อแลงนี่ก็ลงมา
ซื้ออยู่ดอก โอ้ยทุเรียนแท้จั่งใดสิได้กินเนาะ ย่างดมกลิ่นเอาเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ ข้างนอก ดีหลายครับมืดคือคือมา ย่างเข้าเบิ่ง อันนี้หยัง ครับนี่ ทางนี้ไปทางไหนน้อเนี่ยเนาะออกทางไหนน้อ ถนนเนี่ยถนนใหม่ขับขี่ก็ระวังปลอดภัยแหน่เด้อ มืดมาแล้วครับมืดมาแล้วฝนเริ่มรินมาแล้ว โดนครับเร็วครับแฮงครับ นี่ก็ ผลไม้ครับดองทั้งดองทั้งสด อืมแต่แซ่บเลย
ธนาคารเพราะมันจะต้องเอาสมุดไปด้วย
นี่ครับเป็นบรรยากาศ มืดคือคือเลยพี่น้องเอ้ย
ล้ม
พูดนะ ครับจั่งใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องห่อข้าวใหญ่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ